อันนี้น้ำมันอะไรแอคซันนะ
แอดซัง
แอคซังนี่คือเบนซินป่ะ
เบนซิน
แล้วเอ่อ ดีเซลอ่ะ กาซอน
กาส่วน
กาซวนโอ้ นี่ครับผมกำลังเติมน้ำมัน แอคซัง <laughs> เติมแอคซังครับ
แอดซังกับเบนซินบ้านเฮาแล้ว
แมนแล้ว แล้วนี่ก็นู่นครับโชเฟอร์ผม เติมแอคซังเสร็จแล้วก็ไปแก่งคุดคู้ต่อ น้ำมันผสมนะ โอ้โหครับมีผสมด้วยครับ ผสมน้ำมัน power ลงไป สามฝา ผสมแล้วมันจะวิ่งดีป่ะ
รอลื่น
เออ
รอลื่นแหวน เพราะว่าไม่ได้ใช้ปั๊ม
อืม
ปั๊มของทีมัน ใช้ไม่ได้
อืม
มันต้องได้ผสมถ้าไม่ผสมก็ไปไม่ได้
แล้วไอ้ขวดนี้ขวดหยังเนี่ย
หัว น้ำมัน
คือกัน
เพราะว่าทางนี้ใช้ทางใช้ไม่ได้
อ่าทางซ้ายมาได้ แล้วเนี่ย
ค่อยๆเติมไปบ่ <laughs>
วิ่งมาแค่นี้ก็ร้อนแล้วจากนี้ก็ได้